กับพี่น้องที่ป่วยที่มีปัญหาแบบเหมือนพี่เนี่ยให้เข้ามั่นใจว่ากินตรวนี้มันดียังไงช่วยให้ความมั่นใจพี่น้องที่ได้ดูวิดีโอครับครับผมกินนี้ือนี่มั่นใจกินทีวนี้ดีแน่นอน <laughs> ครับพี่ตุเทพเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยแต่รู้สึกว่าจะต่อยหนะัก <laughs> <laughs> ตอนนี้ยิ้มบอกใช่ไหมครับเมื่อก่อนตอนที่ผมมาต,ติดตามครั้งที่สองใช่ไหม ครั้งแรกคือพี่อุไรามาล้างแผลแผลนี่บวมมากแล้วครั้งที่สองมาพี่เขาก็ไม่ยิ้มนะแต่วันนี้เห็นรอยยิ้มพี่กันแล้วครับนี่ <c oughs> พอแผลต้องมีแห้งครับพี่รู้สึกดีใจไหมพี่อยากแผลที่มันวเวกกน่าเป๊ะขนาดเนี้ยพี่คิดว่ามันหายไหมไม่ทีแรกอะ่ะตอนถัาเกิดไม่เจอเลยเนี้ยพี่คิดว่ามันเนาะมันสองผิดตรงใจแต่ขนาดนี้ใช่ไหมใช <c oughs> ่ถ้าเกิดในกรณีถ้าไม่รู้จักเกดีผมว่าพี่มีสิเส์เลยแต่นี้คือมากันจอรู้จักอันนี้ไปก่อนที่บอก เหมือนที่ทำบุญลูกกันมาแล้วเนี่ยได้มีโอกาส่านเคดีได้มีบรรยากาศใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ใช่ไหมการหมุนทุนก่ศนพามาครับผมก็นี่คือพี่สุเทพและเรามาติดตามครั้งที่สามมีทั้งที่ถี่ไหมพีมม่อุไรเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะึงเอาให้เย,มมเยี่ยมไปเลยมั้ยใช่เดี๋ยวที่มันมี้ก็เยี่ยมไปเลยแล้วดูที่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราจะเยี่ยมขนาดไหนเยี่ยมไหมครับผมก็เยี่ยมเลยครับเอาทูช่วยกันครับผมอยากจะให้พี่น้อง ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับผมที่แบบรักษาไม่หายหรือว่าแผลเน่าแผลเบาหวานครับทุกแผลถ้าอยากจะดูแลต่อที่พี่อุไรวงวันดีหรือทีมงานทุกคนทีมงานพลิณ่าได้ทั้งหมดครับครับผมเบอร์พี่อุไรเบอร์แจ้งเลยครับ089 405 7232ชาวชนบุรีคะ่ะครับผมแล้วต้องขอขอบคุณบริษัทพลีน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ดีๆมาเพื่อสุขภาพของคนไทยช่วยคนไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอขอบคุณพี่สุเทพที่ให้ข้อมูลให้ความมั่นใจกับทุกท่านครับผมไม่อยากให้เชื่อผมแต่อยากลองให้ทานครับครับผมสุดทานน้ายนี้ต้องกล่าวครับว่าสวัสดีครับไค,ครรู้จักเราคนนั้นโชคดีดี